โดนมัน ส่วนเลย โดนครับ มาลึกขนาด ต้องเพื่อเป็นศอกครับถึงจะโดน ใส่สวยครับ สวยงามอยู่ ครับ สวยครับ หมดเลยพี่น้อง โอ้ เต็มมาดอกมาใกล้ปลานี่ เต็มลำครับ 7-8 ขีด ใส่ไงครับ โอ้ใส่งูตัวนี้นัดปลานี่ มูนครับผม ใจเย็นๆสายกับเปื่อย โอ้ นี่ได้แล้วครับอุ้ยใส่โลครับ ตัวนี้ใส่โลแน่ๆ พูดอะ
Wow.
ใส่โลชัวร์ครับตัวนี้ มีเปิดกล่องโทรศัพท์ท่านครับเปลี่ยนสายไหมวะ โอ้เรื่องของมันสิ เปิดกล่องโทรศัพท์ครับ หมายท่าน ทันดิโอ้ยลึกเลย โอ้ลึกกว่ายิ่งลึกนี่ละ โอ้ลึกกว่ายิ่งลึกนี่ละโดนครับ ส่วนเป็นศอก เปลี่ยนสายไหมครับปลอดภัยสายนี่ สองหุ่นสองคู่แล้วครับมึง โอ้ย เดี๋ยว ตัวนี้ก็ใส่สวยอยู่ครับ สวยอยู่ ไปแล้ว โดน ไปแล้วโดนปะโดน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 
Yes!
อ้าวงานเข่าครับ ดึงมาอีก อ้าว งานเข้าแล้ว โอ้ย โอ้เรียบร้อยครับ ต้องหันก่อนครับเดี๋ยวลงเอาน้ำลึกอยู่ด้วยนี่ โอ้ยเนาะเรียนน้ำอีกแล้ว ครับ กล้องโทรศัพท์ไม่ได้เปิดนะครับ เปิดประทันปลาคู่นี้มาเร็วดีจอบก็ที่แรกครับ ที่จะกลับมาอีกที่แรกค่อนข้างจะเปียวครับ มาเร็วครับเปิดกล้องโทรศัพท์ประทันดอก กล้องบวกแบตก็สิเบิดครับ นี่สวยครับ โอเค ไปครับแต่ตัวนี้ก็ง่ายหมายดีกว่า ล้มเหรอครับ ลงไปเอาปลาตัวนั้นครับหนึ่ง ลงไปเอากับง่ายหมายแล้วครับผมครับลงไปเอาปลาตัวนั้นเดี๋ยวขอแปลงร่างแป๊บนึงครับ โอ้โห เย็นเชียบ สุดๆ สูงครับอุ้ยน้ำก็ลึกเลยครับ น้ำ อู้ต้นลึกปานไหนครับน้ำ สุดขาพอดีครับโอ้ยปากหมู โอ้เดี๋ยวขอเคลียร์กันครับนี่ตัวปลา ครับ ครับขอเคลียร์กับสายกันครับพี่น้อง ทันบ่ หลุนมัน หลุนมัน หลุนครับหลุนหลุนหลุน หลุนดอกพุก ขึ้นมาเปิดกล้องทันพอดีครับ เจอเครื่องเจอกล้องเครื่องที่เปิด ถือใส่ดอกยันถือกินเด้อคำนี้สิ ตรงนี้ดิ โอ้ยอยากดูดิกินเดี๋ยว เนี่ยดูเลย โอ้ดีครับโอเคไปได้อยู่ ผมประมาณผมขาดแล้ว ล้มครับกินข้าวไปน้ำไป นี่โอ้โห ตรงนี้ครับ8 ขีด ยิงแบบเฝ้าๆเอ้ยนี่
Wow.
8 ขีดครับ มานะครับไม้ไม่ไม้นี่ ต่อครับผม เก็บปลาเข้าท้องครับ ยินมาโดนเสือแล้ว นะครับง่ายไหมขอบคุณนะครับผม หาย เดี๋ยวจะ ร้อนขึ้นครับ ร้อนขึ้นที่น้ำที่ไหน ต้องล้าง ส่วนเลย หลุนบ่ หลุนครับ
Yes!
บ่ขึ้นน้ำไร ไม่รู้ว่าโดนใส่ครับที่ลึกมาก เห็นพวกล่างๆนี่ครับ นะค่อยๆครับ โดนใส่นะ โอ้ยบ่กล้าเสี่ยงครับ บ่มั่นใจว่าโดนใส่ตอนนี้อ๋อลึกมากครับ โดนดีวะโอ้ โดนใส่ได้อยู่ครับ โอเค โอ้ยปลาบ่อนี่อ้วนครับ บ่อนี่เป็น น้ำจืดครับบ่อนี่ จืดแท้ครับ สวยอยู่ครับโอ้อ้วนตับ พูดอ่ะ
Wow.
อ้วนครับปลาบ่อนี่ครับงาม อู้ปลางามครับบ่อนี่ ไปครับ มาลุ้นว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาอีกบ่ขันระยะนี้พอได้อยู่ปูน3ตัวครับ30บวกครับเดี๋ยวเราเพิ่มยางน้องมึงผมจะเพิ่มยาง2เซนครับ ปลาขึ้นไกลขนาดนี้มี30บวกครับ ยาง2เซนครับ เอาแบบ โหดไปเลย โอ้ เอาเป็นฝูงนะครับปลาฝูง โม่ว่าตัวน้อยนี่เป็นไง ปลาฝูงเบิ้งห้าฟุก3-4ตัวครับ ปลาฝูงยังไงถือกี่ตัว โอ้โหบ่ถือกี่ตัว เห็นบ่ เงียบ ตุนครับตุน อุ้ยโนบ่ตุน เงียบ สายถึงคนแดนครับ โดนใส่ พี่น้องครับมันกล้องตัด เดี๋ยว ตัวนึงครับ ใส่น้ำดิปลาตัวนี้ น้ำก็ตัวเล็กเลยครับ อุ้ย ตัวปลาเนี่ย คุณน่ะ ตัวงามครับ
Wow.
ไปครับไปครับนี่มีตัวไหมของอีกไหมของมาอีกบ่ รอผม โดน ใส่ทอด แล่นแฮงแต่บ่ล้างครับมันน้ำเสื่อมกันไป โอ้ตัวหน่อยตัวเนาะ ตัวป่า นะครับนี่เสื่อมกันไปครับ พอได้อยู่ได้กิน นี่ป่าเงี้ยครับจะได้ยิงมันนี่แหละนี่มึง เขามาบ่อล่างครับนะนี่ครับ อ้วนตับ ใส่ทอดครับ เขามาบ่อล่างก็จัดไปสามแต้มครับ ป่าลอยไกลครับนี่บอด ก็จะกลับเลยครับค่ำเติบละ นะครับ กลับบ้านดีกว่า มาครับพี่น้อง สรุปยอดครับมื้อนี้ นี่นะครับได้ พอได้อยู่ได้กินครับ โอ้ปลากระบอกมันใส่งามๆครับ ปลากระบอกใส่โอเคได้ผมว่า นี่นะครับได้ถือว่า โอเคครับ นะครับเจอกัน EP หน้านะครับ